ชื่อสุภชัยโอ้ยบโน
คุณชื่ออะไรครับ
อรชร
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
ทองใบทองใบ
น้องแบงค์นี่พี่ให้คะแนนครูแววไปแต่ว่าหัวใจพี่ยังอยู่กับน้องแบงค์ตลอดเวลานะจ๊ะ
ร้อยมุกพันห้า
โอเค
ทั้งสองท่าน
คุณมดกับคุณแววนะฮะ
คุณมด
ทำงานอะไรครับ
สุภชัยคุณมดสุภชัยนะฮะ
นึกว่าผู้หญิง
ไม่ใช่
แล้ว
อาจจะเป็นผู้หญิงที่ชื่อสุภชัยก็ได้นะ
ไม่ใช่แล้วล่ะพี่ผมเห็นลูกกระเดือกแล้ว
ทำไมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นผู้ชายเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่แววเป็นผู้ชายไหมครับพี่
อ๋อให้แน่ก่อน
ก็มีคนสงสัยเหมือนกับสงสัยพี่นาง
อ๋อ
เฮ้ยเสียงพูดยังเหมือนเว้ยเอาละเว้ย เสียงพูดเหมือนพี่นางเอาแล้วไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พี่พี่แววทำอะไรฮะประกอบอาชีพ
รับราชการ
รับราชการ
เป็นอะไรฮะ
เป็นครู
เป็นครูนะพี่นะ
เป็นคุณครู
แล้วคุณมดทำอะไรฮะ
มดเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะร้านอาหาร
เสิร์ฟอยู่ร้านอาหาร
ในผับแห่งหนึ่งที่ชลบุรีค่ะ
เราเป็นนักร้องด้วยไหมในผับ
ไม่ค่ะไม่ได้เป็น
เสิร์ฟอย่างเดียวค่ะเสิร์ฟอย่างเดียวมีเชิญขึ้นไปร้องบ้างไหมหรือว่าไง
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
มีประกวดตอน
มีประกวด
ตอนเด็กๆแค่นั้นเองค่ะ
มาใคร
แฟนแล้วก็พี่สาว
ไหนแฟนไหนแฟนไหนแฟนนะ นี่แฟนเราใช่ไหมคนนี้ไหมที่มีหนวดนี่ใช่ไหมอยากจะบอกว่านะพี่คนนี้มีหนวดเลยนะเมื่อกี้มองอรชรโอ้โห พี่อยากจะบอกนะพี่อะพี่นึกว่าเขามีอะไรกับอรชรเลยล่ะพี่นึกว่าเขามากับอรชรมองอย่างนี้เลยกับอรชรพออรชรมอง
อ๋อมีกระหยิบตาด้วย
อ๋ออย่างนี้เลยอ่ะ
ชอนหล่อด้วยแอมชอน
ฮะ
หล่อแฟนเขาหล่อด้วย
โอ้ยหนูยังไม่ได้บวชหนูยังไม่ได้บวช
บ้า น้องมดล่ะใครเราบอกว่าเหมือน
ตอนที่มดประกวดตอนเรียนมัธยมอะค่ะก็ก็คุณครูจะพอพอประกวดเสร็จคณะกรรมการก็จะถามว่าลิปซิงค์หรือเปล่าลิปซิงค์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ บอกอย่างนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
นึกว่าเปิดเทปลิปซิงค์เลย
ในสุภชัยในสุภชัยตอน
ตอนนั้นยังใส่วิกอยู่เลย
ยังใส่วิกยังใส่วิกเลยครับ
ชื่อสุภชัยโอ้ยบโน
อรชรอรชร
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
ทองใบทองใบ
คุณคิดว่าชื่อทองใบเป็นไงครับ
ภูมิใจค่ะพ่อกับแม่ตั้งให้
โอเคตุ๊ดไม่ช่วยตุ๊ดแล้วใครจะช่วยตุ๊ด
วันนี้คุณครูกลัวใครที่สุดครับวันนี้
ใครน่ากลัวสุด
กลัวอรชรกลัวอรชร
จริงปะเนี่ย
กลัวเสียกลัวแพ้ไม่ได้กลัวหน้าตา
มด
ค่ะ
ไปล้างหน้าไปเพราะว่าพอโดนแป้งแล้วมดหน้าเหมือนพี่มากเลย
ให้หนูไปล้างหน้าเถอะถ้างั้นอ่ะให้หนูไปล้างหน้าเถอะถ้างั้นอ่ะ
ร้อยมุกพันห้า